38,500 ครับ
หืม
สี่ตัว ขายเรียบร้อยแล้ว
ไอ้สองแม่นางแดง
แม่แยก
แม่แยกลูกสอง เท่าไหร่ก่อน
2,000 อย่าง 2,000 กับเดือนละพัน
38
38,500
เพิ่นซื้อทั้งรถครับ มาจากบ้านดุงโนนสะอาดครับ
ของตัวเอามาแต่ห้อยทั้งบ้านดุง
เต็งหนึ่งฟาร์มครับ
ครับ เต็งหนึ่งฟาร์มบ้านดุง เอามาจักตัวมื้อนี้
มาสี่ตัวครับ
สี่ตัวเรียบร้อย
เล็กๆน้อยๆครับ
38,000 พอได้เล็ม พอได้ค่าปลาทู
เบิ่งประจำครับ แฟนคลับ
ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอจับมือจังเลย
ครับ ครับ โอ้ย อันมือผมแฮงบ่ได้ล้าง
ครับผมครับ
ครับ ครับ เต็งหนึ่งฟาร์มทางบ้านดุง หมานเนาะครับเนาะ ครับ เอา 38,500 พี่น้อง พวงนี่
เอา 2,000 ไป
บ่ถืกตัวละหมื่นตัวนี้พี่น้อง
ไม่เอาเลย หมดเบี้ยเอาเลย
นี่ ทางนี้สิไปต่อแล้วพี่น้องนี่
2,000 เอา 2,000 เอา 44,500 9,000 ไป ขาด 2,000 7,000 ไปนะ 7,000 เลย หมูยาวไหม มันบ่ยาวเลย จริงพอดี พอดีปากมัน
หูใหญ่ครับพี่น้อง ห้อยเพิ่นว่ามันหูยาวพี่น้อง ถ้าหูยาวราคาตกเด้อพี่น้องเอ้ย งัวผู้
หูพอดีปาก สิบ่ได้เห็นหน้ากันอีกเด้
สูงไทยสิประมาณ 150 อยู่พี่น้องตัวนี้ ได้ยินแต่ปลาย แม่นาง เท่าไหร่ครับแม่นางตัวนี้
14
14,000 ราคาฮ้องเนาะ สูงสิ 130 อยู่พี่น้อง เครื่องดำ 14,000 ราคาฮ้อง ตัวนั้นแม่นบ่ครับ
ตัวนั้นขายแล้ว
ปล่อยแล้ว เท่าไหร่ปล่อยไป
ปล่อยไป 13
13 เนาะ เอาราคาสนามครับพี่น้อง ให้เบิ่งว่าราคา 13,000 กันนะพี่น้อง นี่ 13,000 ความสูงก็สิสูสีครับ 130 ประมาณนี้ เบิ่ง 13,000 พี่น้อง โอ้ย เครื่องดำครับ แดงดี แม่นางครับ เอาเหลือตัวหนึ่งครับ 14,000 ราคาฮ้องตัวนี้ หม่องขายก็สิสูสี 13,000 แล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้จัก 28,000 29,000 เพิ่นก็ปล่อยครับ ตัวนี้ ผู้ใหญ่ตัวนี้ ราคาอยู่สนามเด้อพี่น้อง อันนี้ ผู้ใดอยากได้ไปขุนต่อไปหยังก็มาคุยกับพ่อแผงเบิ่ง เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
084
084
154
154
0204
ครับผม พ่อแผงเนาะ สว่างแดนดินครับผม ขอบคุณครับ
โอเค
ห้อยเบน เท่าไหร่ก็เบนเนี่ย
ขายนี่ขอนแก่น28
28,000ครับ ห้วยบ่ฮอด 30,000 บ่เดี๋ยวนี้ ปานนี้ก็ได้ <laughs> โอ้ย 28,000ครับพี่น้อง สูสีกับงัวพญาแผงบางหัน เฮ็ดหยังน้อท่าน
สจ. เพิ่นเอามาบริการแล้วครับ เพิ่นมาป้าจูนป้าเพิ่นหัว
เพิ่นเอามาไว้ถ้าให้สุมไฟ
ครับ มาดังไฟ
โอ้ เข้าท่าเว้ย ครับ เข้าท่า เข้าท่า
เอาแม่โก้ เอาแม่
เจ้าของตลาดเจ้าของสนามเพิ่นว่าในห้อยหนาว เพิ่นหาฟืนมาไว้ให้ <laughs> ไว้ให้ถ้าดังไฟผิงครับพี่น้อง โอ้ สุดยอด ท่าน สจ.
บริหารดี
ท่านพิทักษ์ครับ อ่ะ ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้วันอังคารครับพี่น้อง วันอังคารที่ 11 ครับ กุมภาพันธ์ 2568 ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง วันอังคารกับวันเสาร์ครับ สองมื้อต่อสัปดาห์พี่น้อง มื้อนี้งัวเข้าบ่หลายปานใดครับพี่น้อง ทางเข้าสนามซื้อขายกันคึกคักหนาแน่นอยู่พี่น้อง ทางพุ้นสิเป็นโซนงัวเนื้อครับ ทางห่างจากต่างจังหวัดครับเข้ามา ทางแถวกลางๆนี่ส่วนมากก็สิเป็นงัวงามครับแต่เก่า แต่ว่ามื้อนี้บางๆจักหน่อยครับ บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นครับ หลายนัดแล้วพี่น้อง ช่วงนี่ช่วงพักหลังๆมางัวงามสิบ่ค่อยเข้าครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งห้อยกุ้งครับพี่น้อง เห็นงัวงามเพิ่นแล้ว แม่นางน้อย
แม่นางน้อย
<coughs> สูงก็สิประมาณ 120 นี่แหละพี่น้อง ครับ ใส่เมาครับพี่น้อง เป็นตาฮู้อยู่ บายเบิ่งกันนะพี่น้อง นี่ ฮู้ครับ ฮู้ ฮู้ แปลกหน้าแปลกตา ลูบหัวลอยๆได้ หนาๆนี่เปิดเท่าไหร่ครับนางน้อย
เปิดไว้ 15,000 บาทค่ะ
15 15,000 ค่ะ ราคาต่อรองเอาเนาะครับเนาะ
ได้ค่ะ
ครับ แข้งขาดี ประกันให้ เล็บงามครับ
ค่ะ
เครื่องดำบ่ฮึ
เครื่องดำจ้า
เครื่องดำ เอาหางใหญ่พี่น้อง 15,000 ต่อรองได้ ตัวนี้ก็แม่นบ่
ค่ะ ตัวนี้ก็แม่นค่ะ
เอาใหญ่ขึ้นมาครับ แม่นาง ตัวนี้สูงสิประมาณ 135 เครื่องดำ
เครื่องดำ
ครับ ขาใหญ่ครับ ตัวนี้ ดูกใหญ่ เท่าไหร่ครับ ตัวนี้
เปิดไว้ 22,000 บาทค่ะ
22,000 ค่ะ ราคางัวงาม
ค่ะ
ครับ ใส่เมา เฮ็ดเขาเนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ
เฮ็ดเขาจ้ะ
ครับ หัวโล้นครับพี่น้อง 22,000 เบิดแล้วบ่ห้อยกุ้ง
เบิดราคามีสองตัวค่ะ
เบอร์โทรครับผม
063
063
662
662
2475
2475
กุ้งห้อยต้อย อำเภอสว่างแดนดินค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ฝากงัวงามสองแม่นางครับ ของห้อยกุ้งครับพี่น้อง ครับ โอ้ เบิ่งอัน
โซเลกันจะไปฟังเพิ่นนั่น
<laughs> เอา เบิ่งงัวงาม แม่นางเนาะครับเนาะ ตัวนี้ แม่นางสูงสิประมาณ 138 นี่แหละพี่น้อง
40 อยู่ดอก
140 บ่ เอ้า บวกลบครับพี่น้อง เครื่องดำ
หน้าตาดี
งัวงามครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้ คือสิบ่ทันทับมันสมเนาะ
ว้าย งัวปีกว่าๆ หนึ่ง
ครับ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ดอกพี่น้องนี่ เงาหางใหญ่พี่น้อง เกลี้ยงใสครับ ตัวนี้ งัวตัวนี้พี่น้อง เกลี้ยงเก่า ยับขึ้นไป โอ้ สูงครับพี่น้อง น่าจะ 140 ละพี่น้อง เท่าไหร่ครับแม่นาง
28,500 ครับ
28,500
แม่น
ราคาฮ้องเนาะ
แม่น แม่น
ครับ มีตัวเดียวบ่ห้อย
แม่น
ยงครับ อ่ะ เบอร์โทรไว้นะครับผม
088
088
44
44
73644
73644 อ๋อ
ครับ
ยงสว่างแดนดิน
ครับ
มีรถส่งทั่วประเทศ
โอ้ย ราคา ไปลำปางมื้อก่อนนี่
โอ้
วันเสาร์ ไปวันเสาร์กลับมาวันอาทิตย์
ครับ
ไปลำปาง
นี่พี่น้อง ถ้าราคาได้กัน ไปทั่วประเทศครับผม นี่ตั้งจังซี่พี่น้อง
เรียบร้อย
ครับ
เสียค่าใบเอง
ครับ
บ่ได้ให้ยาก
ครับ ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ ห้อยยง ครับผม แม่นางครับพี่น้อง 28,000 ราคาฮ้อง เครื่องดำ เอา ฝากพี่น้องครับผม ไปซื้อบ่หรือไปส่ง
ไปส่ง
ครับ สวัสดีครับ
ได้งัวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องครับ นี่ครับ
นี่บ่ นางน้อย
แม่น
นางน้อยคอติดด่างจักหน่อยครับพี่น้อง
มันเป็นลูกของแฝดแบบนี้ล่ะ
คันพ่อพันธุ์ดังนี่มันอยากด่างแม่นบ่
มันจะมีแบบนี้นะอยู่ในครับ พ่อพันธุ์หลอดมันจะ
สายพันธุกรรมดีๆ นี่อยากติดด่างจักเป็นหยังบ่รู้คือกันครับพี่น้อง
มันก็งามอยู่ดอกครับ จะเลี้ยงอยู่
ครับ สูงสิประมาณ 127 นี่แหละพี่น้อง ไทย
จะได้ปีครับผม
งัวปีหนึ่งครับ เครื่องดำ
เครื่องดำครับพี่น้อง
เท่าไรครับแม่นางน้อยเฮา
เปิดไว้ 17,500 ครับผม
17,500
เปิดแล้วครับ
ราคาฮ้อง
ครับพี่น้อง
ลูกหยังก็ 68
8 ครับ
เอกสารเพิ่นยังบ่
ครับผม
ฮะ
ยังอยู่ครับ
มีอยู่เนาะครับ มีเอกสารประจำตัวพร้อมพี่น้อง อ่ะ มีจักตัวห้อยทมมานี่ แม่นางตัวนี้สูงจนเทินนี่ ประมาณ 150
2,000 ครับ
เครื่องดำ ราคาฮ้อง 22,000 พี่น้อง
ราคาอื่นครับพี่น้อง ยังต่อได้คือตัวแล้วครับผม
ครับ เอาผู้ใดมัก โอ้ ลำตัวยาวอาลาดพี่น้องเอ้ย
ตัวยาวดีอยู่ครับ
ครับ
ยกสั้นดีอยู่ จะเลี้ยงอยู่ครับพี่น้อง เพื่อไปเลี้ยงไปยังครับ
หูดำ แข้งดำ เครื่องดำ โบดครบเครื่อง
40,000 หมดแล้วครับ งัวราคามันลงขายตามลงนะครับผม
ครับ เปิดมา 22,000 อ่ะ มีสองตัว เบอร์โทรไว้
7,500 ครับ
ตัวนั้นเท่าไหร่ก็ฮะ
17,500 ครับ
17,500
ครับผม โอ้ เบอร์โทรติดต่อ
ครับผม เอ้า
088 ครับ
088
534
534
0046 ครับผม
ห้อยทมสว่างแดนดิน
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดี
พ่อพวนบ่เข้าบ่มื้อนี้
พ่อพวนบ่มาครับผม
ครับ เพิ่นไปทางใดบุ
เพิ่นไปทางที่บุญเรื่องครับ
หาเลาะ หางัวมาฝากพี่น้องครับ พ่อพวนบ่มาครับมื้อนี้ ห้อยเอกได้หยังมาบ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ได้สามสาวครับมื้อนี้
ใส่ตัวใดเนี่ย
นี่ครับตัวนึง
ตัวน้อยเนาะ
ครับผม
เริ่มจากตัวน้อย แม่นาง
ครับ
ติดด่างครับตัวนี้พี่น้อง นี่อยู่ท้องเด้อ ติดด่างครับ ใส่เมาพี่น้อง หนาครับ หนาดีตัวนี้ 127 28 น่าจะมีครับความสูงครับ เครื่องดำ
ครับ เครื่องดำ
เปิดเท่าไหร่ห้อยเอก
ไป 16,500 ครับ
16,500 เอา ราคาฮ้อง ราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ มีตัวใดอีกครับ
ครับ สองสาวครับ
อ่ะ เบิ่งใส่ใหญ่ขึ้นจักหน่อยครับ ทางนี้ ความสูง 400
140 ครับ
140 เนาะ บวกลบ คอติดด่าง แข้งดำ ขอบหูดำ เครื่องดำบ่
เครื่องดำครับ
เครื่องดำอยู่เนาะ มีแม่หนึ่งยืนบังอยู่ข้างนั้นพี่น้อง เท่าไหร่ครับตัวที่สองเขา
ตัวนี้เปิดไว้ 17,500
17,500
ครับผม
บ่ทันทับมันสมเนาะ
ยังครับ ตัวนี้ ฟันน้ำนมครับ
อ่ะ ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่พี่น้อง ครับผม ยังน้อยยังอ่อนอยู่
ครับ อ่ะ ตัวนี้ขายแล้วครับตัวนี้
ปล่อยแล้ว
ครับ
ปล่อยไปเท่าไหร่แล้วครับนี่
อยู่บ้านนะครับ
ปล่อยเท่าไหร่ เปิด
ปล่อยไป 17 ครับตัวนี้ครับ
ปล่อยไป 17,000 เนาะอ๋อ
ครับผม
ราคาพอเลี้ยงครับ งัวงาม
พอเลี้ยง
โหลดลงมาหลายครับพี่น้อง อ่ะ ตัวนั้นเท่าไหร่ก็คือ
ตัวนั้น 16,500
16,500 ตัวนี้
17,500
17,500
ครับผม
ต่อรองได้ทุก ต่อรองได้ ทุกตัว
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
080
080
609
609
0793 ครับ
0793 ห้อยเอกเนาะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะ ฝากสองแม่นางครับ ของห้อยเอกพี่น้อง ตัวใหญ่ซื้อเท่าไหร่นะห้อย
40,000
40,000 ครับ 40,000 เต็ม 40,000 เพียงๆ ครับ ได้เยอะบ่มื้อนี้ 10 กว่าโต ครับ เอา เกือบเต็มลำ <coughs> นี่เบิ่งกันนะพี่น้อง ถามนายห้างเพิ่น 40,000 ว่าซั่นเพิ่นว่าตัวนี้พี่น้อง โอ้ ใหญ่ครับ สูงใหญ่ ติดแต่สีครับพี่น้อง สีบ่แดง <coughs> สีบ่แดงปานใด 40,000 ครับ หัวโล้นพี่น้อง ความสูงสิประมาณ 160 ครับตัวนี้ ไปเวียดพี่น้องเอ้ย 40,000 ควายกะเข้าหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ ห้อยเวียดกะเข้าหลายอยู่ ซื้อขายดีอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อาจจะบ่ส่ำวันเสาร์ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ซื้อขายคึกคักครับ ในโซนทางควาย
ถ่ายลงยูทูบให้ได้งามๆ
เอาเบิ่งหนุ่มน้อย
สาว
โอ้ สาวน้อยเนาะ นางน้อยตัวนี้ครับ
ว่ามันหนุ่มน้อยว่าติ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งโครงสร้างเบิ่งต้นโต ผมว่ามันงัว มันว่ามันควายผู้ครับพี่น้อง แม่นาง
แม่สาวน้อย ลูกเพชรสยามครับ
ลูกเพชรสยาม อายุ
15 เดือน
15 เดือน ปีกว่าครับพี่น้อง สูงเท่าไหร่ครับ
137 35 37
135 บวก
35 บวก
ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง
ประกันตำหนิให้เลย
ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง
ครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยครบ
ครับ เอกสารมี
เอกสารประจำตัวพร้อม เอาครบ
แต้มแต้ม
ครับ ไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับพี่น้อง โอ้ งามครับพี่น้องเอ้ย เอามาฟังราคานำกัน เปิดเท่าไหร่ครับ
45,000 บาท
45,000 ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ได้หลายบ่
ได้ครับ ส่งให้พร้อมเนาะ
มาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะ เอาแล้วแต่ระยะทางไกลๆ ครับพี่น้อง
200 โล
หนาดีครับพี่น้อง
นั่นตัวนึง
อุ้ย สะออนเด้พี่น้องเอ้ย เห็นควายงาม เอา พ่อพันธุ์ตัวนี้
ลูกเจริญครับ ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญ
สูง 147
147 วัดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
อายุ 2 ปี
ครับ ฟันหนุ่มๆ อยู่
ยังบ่ทันเป็นงานเนาะครับเนาะ
มันใช้ได้อยู่ดิ
เริ่ม
เริ่มสิใช้ได้แล้วเด้
ครับ เริ่มเป็นงาน ครับ ก็เป็นบางตัวเด้อพี่น้อง บางตัวก็เป็น บางตัวก็อาจจะกำลังหัดครับพี่น้อง สูงใหญ่ได้อีกหลายอยู่เด้อพี่น้องนี่ ครับ เอาไปแต่งต่ออีกจักหน่อยครับพี่น้อง ยังมีบางเห็บมีหยังอยู่เดิมๆ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
เปิด 65,000 ครับ
65,000 ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
081
081
896
896
6893
6893
ออกเป็นกล้วยงามครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ ทั้งใดก็คือ
บ้านดุงครับ
บ้านดุงเนาะครับเนาะ เอาจัดควายงามมาสองโตครับมื้อนี้ ทั้งแม่นาง แม่พันธุ์แม่บอก แล้วก็พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง สูงใหญ่ เอา สูงใหญ่ได้อีกหลายครับพ่อนี่ อายุเพิ่ง 2 ปีนิดๆ ครับ เอา ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดหาควายงามอยู่พี่น้อง เขาให้เท่าใดก่อนนี่ 38,000 แม่ลูกบ่
แม่ลูกได้ 43,000 ได้ 43,000
ขาดกันอยู่ 3-4 พันตัวนี้ รอดครับ ให้บ่ฮอด 40,000 ครับ ขาดทุนหลาย ฮ้อยเพิ่นว่าปล่อยบ่ได้ครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ล่ะนะ
แม่ครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมีย <coughs> แม่ลูก ลูกแม่ แม่มานหรือท้องว่าง
ท่านได้ผ่านรอบ ท่านได้ผ่านรอบ
สมหยัง สมโตเนาะ เอ้า ได้ลุ้นครับพี่น้อง ยังบ่ทันผ่านรอบ พี่น้องไปลุ้นเอา สูงประมาณสิเกือบ 104 อยู่บ่แม่นี่
143
143 ครับพี่น้อง บ่ลูกสองกับลูกสามนี่แหละ ถ้ามีในท้อง ยาวเลิกครับ ราคาสนามเพิ่นสิปล่อย 43,000 ว่าซั่นพี่น้อง อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะล่ะ
098
098
771
771
3202
3202 ฮ้อย
ฮ้อยเนตรครับ
ฮ้อยเนตรเนาะ ทางบ้านอิหยังเกาะ
ดงเย็นครับ
ดงเย็น อ่ะ ทาง
สาวกระทิงผู้
ฮะ
ลูกสาวกระทิงผู้บ้านเชียง
โตทางพุ่นบ่ นี่พี่น้อง ลูกพ่อพันธุ์ดังตัวหนึ่งทางบ้านเชียงครับพี่น้อง ลูกตัวเมีย ในท้องนี่สมโต สมพ่อหยังไว้
ผมโตผมเอามาขาย 80,000 ลูกเบิ่มครับ
โอ้ สายเบิ่ม หลานเบิ่มเนาะ หลานเบิ่ม เหลนเบิ่ม ประมาณนี้แหละในท้องนี่ อ่ะ สอบถามเบิ่งครับพี่น้อง ถ้ามักสายควายงามครับ สายพัฒนาพี่น้อง ของฮ้อยเนตรครับ บ้านดุงพี่น้อง เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หอบสาด <laughs> ยังไปทางใด
ฮะ ว่าสิหอบนำผู้สาวนี่แหละดิ
เฮ้ย รุ่นนี้บ่ได้หอบนำดอกครับ มีแต่เขาผู้สาวน่ะสิหอบนำ
เอาไปปูเตรียมพร้อม
เออ เอาครับผม
ได้การครับผม
ครับ เอา ท่านพิทักษ์ จันทศรีครับ เจ้าของตลาด เจ้าของสนามโคกเจริญนี่แหละพี่น้อง เอา กะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันได้พี่น้อง ทุกวันอังคาร วันเสาร์ครับ สองมื้อต่อสัปดาห์ครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้กะฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ โอ้ย งัวงามตัวนี้บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง